สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในคลิปชุด Apollo 1-17 พิชิตดวงจันทร์ EP ที่ 9 นะครับ ก็เป็นคิวของภารกิจ Apollo 12 นะฮะ โดยภารกิจหลักของ ลำที่ 12 นี้ก็คือการนำยานลูน่าโมดูลลงจอดบนผิวดวงจันทร์ แล้วก็ เก็บตัวอย่างดินหินนะครับในบริเวณที่เรียกว่าทะเลแห่งพายุนะครับ รวมถึงการติดตั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากมายนะครับ แล้วก็มีภารกิจเสริมเข้ามานะครับ เป็นการเดินทางไปตรวจสภาพยานเซเวเยอร์3ที่ลงจอดไว้ก่อนหน้านี้เมื่อ 2 ปีครึ่งที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งความยากของภารกิจนี้ก็คือ ไอ้ตรงนี้แหละนะไอ้ตรงที่ต้องไป สำรวจยานเซอร์เวเยอร์3นี่แหละ เพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง ลงจอดให้ตรงจุดที่กำหนดไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าลงห่างจุดที่กำหนดไว้มากเกินไปเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่า จะอยู่ห่างจากยานเซอร์เวเยอร์3มากเกินไป แล้วก็ไม่สามารถเดินเท้าไปถึงยานเซอร์เวเยอร์3ได้นะครับ ก็ นี่เป็นความท้าทายของภารกิจใน Apollo 12 นะครับ สำหรับนักบินอวกาศทั้ง 3 คนก็ประกอบไปด้วย ชาลคอนลาด ริชาร์ดกอร์ดอน และก็อลันบีนนะครับ ในบรรดาทั้ง 3 คนนี้มีอลันบีนคนเดียวที่ ยังไม่เคยขึ้นอวกาศเลย นี่เป็นเที่ยวบินแรกนะครับ ส่วนชาลคอนลาดกับริชาร์ดกอร์ดอนเนี่ยก็ มีประสบการณ์อยู่ในอวกาศหลายวันติดต่อกันมาแล้วในโครงการเจมินีนะครับ กำหนดเดินทางก็เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายน 1969 นะครับ ในวันที่ออกเดินทางก็มีเหตุระทึกขวัญมีเหตุตื่นเต้นขึ้นมาตั้งแต่ ยังไม่ครบนาทีแรกที่ยกตัวขึ้นจากฐานเลยนะครับ หลังจากที่ ขึ้นจากฐานได้เพียง 36 วินาทีนะที่ความสูงประมาณ 6,000 ฟุตนะครับ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ ยานอพอลโล 12 เนี่ย โดนฟ้าผ่านะ หลังจากที่โดนฟ้าผ่าแล้วนะครับ ฟ้าผ่ากลางอากาศเลยนะ ยาน command module ก็ถูกตัดไฟนะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันความเสียหายของระบบต่างๆนะครับ ตัดไฟอัตโนมัตินะครับ สัญญาณเตือนต่างๆ ดังแดงส้มเหลืองมากมายในห้องนักบินนะครับ แต่ทว่า เนื่องจากว่าเป็นการจุดจรวดซัตเทิล5เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหยุดได้ทันทีนะ ก็ ยังคง เดินทางต่อไปอีกหลายสิบวินาทีต่อมาจนมาถึงความสูงที่ประมาณ 15,000 ฟุตนะครับ ก็โดนฟ้าผ่าครั้งที่2นะ ซ้ำอีกครั้งแรกก็ตื่นเต้นแย่อยู่แล้วนะครับ ครั้งที่2นี้ปรากฏว่าทำให้ระบบไฟฟ้าล้มเหลวเลยนะ เครื่องวัดประกอบการบินในห้องนักบินเนี่ยไม่สามารถอ่านค่าได้นะเรียกว่าไม่ทำงานหลายอย่างที่เป็นเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ย หยุดทำงานไปนะครับ ก็นักบินก็ทำการแก้ปัญหาและเข้าใจว่าน่าจะเป็น เหตุการณ์ที่น่าจะถูกฝึกซ้อมมาแล้วนะ ก็แก้ปัญหาด้วยการ ต่อสายไฟใหม่นะเปิดปิดใหม่ นะครับอย่างระมัดระวังก็ ผ่านไปได้นะครับจากการวิเคราะห์ เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ปรากฏว่ามันเกิดจากการที่ Saturn 5เนี่ยนะได้ บินผ่าน ก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับ ในวันที่ปล่อยยานเนี่ยไม่ได้มีฝนฟ้าคะนองอะไรนะแต่ว่า เกิดจากการบินผ่านก้อนเมฆขนาดใหญ่แล้วว่ามันมีการนำประจุไฟฟ้าจากก้อนเมฆเนี่ย ลงมาถึงที่ เปลวไฟไอพ่นของ Saturn 5ลงสู่พื้นดินนะ จริงๆแล้ว NASA ถือว่าที่รอดไปได้เนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากนะเพราะว่าในความเป็นจริงคือมีความเป็นไปได้สูงที่ยานอาจจะระเบิดกลางอากาศไปแล้วนะครับก็ถือว่าโชคดีที่รอดไปได้นะครับ แล้วก็จะขอข้ามนะครับขอข้ามการเดินทางในช่วง3วันแรกนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไร ตื่นเต้นไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะนักบินก็ นั่งนอนชิวๆไปในยานแคบๆนะครับ จนมาถึงนะครับประมาณ 3 ทุ่มของวันที่17พฤศจิกายน1969นะครับก็ มีการจุดระเบิด ยาน Service Module เนี่ยประมาณ5นาทีนะครับเพื่อลดความเร็วของยานลงนำยานเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์นะ ลงมาต่ำมากครับที่ความสูงประมาณแค่62ไมล์นะครับ นักบินก็เริ่มนะครับ เริ่มมามุงดูที่หน้าต่างยานนะเพื่อ เริ่มบรรยายภาพที่เห็นให้กับสถานีภาคพื้นดินนะครับว่าเขาก็เห็นอะไรบ้างเห็นพื้นดวงจันทร์เป็นยังไงนะครับแล้วก็ทำการลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ลดวงโคจรให้ต่ำลงเหลือเพียงแค่54ไมล์นะครับ จากนั้นก็เป็น เรื่องของการพักผ่อนยาวๆเต็มวันนะครับในช่วงแรกของการเดินทางถึงดวงจันทร์เนี่ยก็จะ เป็นการพักผ่อนซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ จนถึงเวลานะครับนอนกันยาวๆครับจนถึงเวลา 5 ทุ่มนะ5 ทุ่มอันนี้เป็น อีกวันหนึ่งแล้วนะ5 ทุ่มอีกวันหนึ่งนะครับของคืนวันที่18พฤศจิกายน1969นะครับคอนราดกับบีนก็ เข้าไปในยานดวงจันทร์หลังจากที่เตรียมอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แยกยานลูน่าโมดูลครับเข้าสู่ขั้นตอนการลงจอด ยังพื้นผิวดวงจันทร์นะครับณเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนของคืนนั้นนะครับ ก็ ยานลูน่าโมดูลก็ลงจอดตรงจุดที่กำหนดไว้ในบริเวณแห่งพายุได้สำเร็จนะครับปรากฏว่าที่นั่นนะ มีฝุ่น เยอะมากครับนักบินอวกาศทั้งสองคนเนี่ยรายงานขึ้นมาว่า ตรงนี้มีฝุ่นเยอะถึงขั้นที่ว่าตอนที่ลงจอดเนี่ยตอนที่ใกล้จะถึงพื้นดวงจันทร์เนี่ย ด้วยแรงของไอพ่นที่อยู่ใต้ยานเนี่ยมันทำให้ฝุ่นกระจายขึ้นมาจากพื้นจำนวนมากจนเกือบจะมองไม่เห็นจุดลงจอดเลยนะครับ แล้วที่ เป็นการโชว์เทพครั้งหนึ่งใน NASA เลยครับก็คือ การลงจอดของ Apollo 12 เนี้ยนะครับ จุดลงจอดนี้นะครับอยู่ห่างจากยาน Surveyor 3เนี่ยแค่600ฟุตนะเรียกว่าใกล้กว่าที่กำหนดไว้ด้วยซ้ำนะครับใกล้กว่าที่คาดหวังไว้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย นะ จากการลงจอดตรงจุดตรงนี้ได้เนี่ยก็คือหมายความว่าณตอนนี้นะครับมนุษย์เราสามารถบังคับยานไปลงตรงไหนก็ได้แล้วที่ดาวอื่นครับลงจุดไหนก็ได้ตามใจเราแล้วนะครับ แล้วภารกิจต่อมาก็คือการ ออกนอกยานครั้งที่1นะครับ ในภารกิจออกนอกยานเนี่ยของภารกิจนี้จะเป็น เนื่องจากว่ากำหนดไว้เนี่ยถึง7ชั่วโมงนะ ออกนอกยานยาวนานรวมถึง7ชั่วโมงนะครับดังนั้น เราจึงวางแผนให้ออกนอกยานเนี่ย2ครั้งครั้งละ3ชั่วโมงครึ่ง นะครับก็ การออกนอกยานครั้งที่1ก็เกิดขึ้นนะครับใน เช้าวันเดียวกันนะครับเช้าวันที่19พฤศจิกายน1969นะครับเวลา 7 โมงเช้านะครับคอนราดลงจากยานก่อนเป็นคนแรกนะแล้วก็ พอลงมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าสามารถนะครับมองเห็นยาน Surveyor 3ได้อย่างชัดเจนนะด้วยตาเปล่าเลยนะครับแต่ว่าจะมามัวโอเอไม่ได้ครับต้อง รีบทำภารกิจหลักนะครับก็คือรีบเก็บหินเก็บตัวอย่างดินนะครับ อีก40นาทีต่อมานะครับบีนก็ลงจากยานตามลงมานะครับช่วยกันติดตั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากมายนะครับเรารวมถึงการ ปักธงชาติสหรัฐด้วยอันนี้ลืมไม่ได้เด็ดขาดนะ รวมแล้วนะครับใน การทำภารกิจนอกยานครั้งที่1เนี่ยทั้ง2คนเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย ใช้เวลาอยู่นอกยานรอบแรกเนี่ยประมาณ4ชั่วโมงกว่าๆซึ่งถือว่า นานเกินกำหนดไว้นะครับ นั่นก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าไม่สามารถทำตามขั้นตอนได้เป๊ะๆ 100% นะมันอาจจะมี การเดินไปล้มบ้างไปอะไรบ้างนะเพราะว่าของจริงกับของที่วางแผนไว้เนี่ย ในอวกาศเนี่ยมันก็ไม่เคยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเรียกว่า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ทุกอย่างอยู่แล้วนะในอวกาศนะ ที่ต้องแบ่งเป็น2ครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าการที่อยู่ในชุดอวกาศเดินบนดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ กำลังกายกำลังใจค่อนข้างมากนะครับต้องเป็นคนที่แข็งแรงอึดนิดนึงนะถึงจะทำงานได้นานติดต่อกันหลายชั่วโมงนะเพราะว่าถึงแม้ว่าดวงจันทร์เนี่ยจะแรงโน้มถ่วงเป็นแค่1ใน6ของโลกนะเรียกว่าเบามากนะแต่ว่าการเคลื่อนไหวนะครับการเคลื่อนที่ในชุดอวกาศแบบนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำง่ายๆเหมือน เสื้อผ้าทั่วไปนะครับมันก็อึดอัดมันใช้กำลังมากจะเหนื่อยเป็น 2-3 เท่าในการเดินระยะทางใกล้ๆนะครับอันนี้ก็ ต้องพักนะครับหลังจากนั้นก็ พักขึ้นยานครับกลับขึ้นยานแล้วก็พักผ่อนเต็มๆหลายชั่วโมงครับเพื่อให้กำลังมันกลับคืนมาเพราะว่าอยู่นอกยานหลายชั่วโมงเนี่ยเสียกำลังไปเยอะนะครับ จนถึงเวลาครับออกนอกยานครั้งที่2นะครับก็เป็นเวลาเกือบ 4 ทุ่มในวันเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มีภารกิจหลักก็คือเดินครับเดินเท้าไป ตรวจสภาพยาน Survayor 3ครับที่อยู่ห่างออกไป600ฟุตนะฮะ แล้วก็แต่เนื่องจากว่านะครับในเส้นทางที่ไปหายาน Survayor 3เนี่ยมัน เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของเป็นขอบปากหลุมขนาดใหญ่นะครับก็ อาจจะ ไปตรงๆไม่ได้นะมันจะไม่ปลอดภัยนะครับ มีเนินมีอะไรที่มันอันตรายเยอะนะฮะ ก็ใช้เส้นทางอ้อมๆเอานะครับในระหว่างทางก็ สำรวจดินหินหลายหลุมนะครับอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหลุมทุกหลุมที่ผ่านนะเพราะว่าเยอะมากนะ ก็ เดินตระเวนเก็บดินเก็บหินตามหลุมต่างๆไว้ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับที่เก็บดินเก็บหินเนี่ยนะดังนั้นนะครับถ้าเกิดตามกำหนดการแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเวลาอีกแค่1ชั่วโมงที่ต้องไปให้ถึงยาน Surveyor 3แล้วก็กลับเข้ายานนะครับแต่ว่าระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยมันก็รีบไปไม่ได้นะ มันต้องหยุดพักเป็นระยะอย่างที่บอกว่าการ เดินบนดวงจันทร์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะสบายๆเหมือนที่เห็นใน YouTube นะ มันอยู่ในชุดอวกาศแบบนั้นเนี่ยมันก็ สาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันนะมันใช้กำลังเยอะเหนื่อยหิวน้ำนี่ครับกระหายน้ำเป็นระยะนะครับต้องหยุดพักเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งนะครับนักบิน ทั้งสองนะครับก็เดินทางมาถึง ยาน Survayor 3ที่เคยส่งมาลงจอดไว้ก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่า สิ่งที่เห็นก็คือตัวยานในสภาพสมบูรณ์ดีนะแต่ว่าสิ่งที่ แปลกออกไปก็คือสีของตัวยานเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากสีขาวเป็นสีน้ำตาลนะครับทีนี้พอเรา เอามือไปลูบดูไปเคาะๆดูเนี่ย ปรากฏว่ามันก็กลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมนั่นหมายความว่ามันคือลักษณะของมีฝุ่นมาจับนั่นเองนะ นี่ก็มา วิเคราะห์กัน หลังจากกลับมาแล้วนะว่าไอ้ฝุ่นที่มันมาเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ เพราะว่าที่ดวงจันทร์เนี่ยมันไม่มีลมนะมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นนะครับฝุ่นที่มามันมาจาก นอกดวงจันทร์ เป็นเศษอะไรมาหรือเป็นสิ่งที่ลอยอยู่บนดวงจันทร์อยู่แล้วจากที่มีการตกกระทบอะไรกันมาจากมีอุกกาบาตตกอยู่แล้วหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามณตอนนั้นนะครับ จากนั้นก็นะครับเก็บดินหินในบริเวณที่ยาน Surveyor 3จอดอยู่แล้วก็ แกะชิ้นส่วน <laughs> เรียกว่าแกะชิ้นส่วนนะแกะกล้องต่างๆที่ อยู่กับยาน Surveyor 3เนี่ยกลับมาด้วยนะครับรวมแล้วเนี่ยต้องแบกน้ำหนักนะครับ กลับมาที่ยานเนี่ยประมาณ25ปอนด์นะเรียกว่าหนักอยู่เหมือนกันนะที่ต้องเดินเท้ากลับมาอีกนะอีก600ฟุตนะ จนเวลานะครับเวลาประมาณ 4:25 น.ของ เช้าวันต่อมาก็คือเช้าวันที่20พฤศจิกายน1969นะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้อง กลับออกจากดวงจันทร์นะครับ Lunar Module ก็กลับขึ้นมาพบกับยาน Command Module เชื่อมต่อกันแล้วก็ ออกจากวงโคจรรอบดวงจันทร์เพื่อเข้าสู่เส้นทางเดินทางกลับโลกนะครับ แล้วนักบินทั้ง3ก็ เดินทางมาถึงโลกในวันที่24พฤศจิกายน1969รวมเวลาภารกิจทั้งหมดนะครับ244ชั่วโมง36นาที25วินาทีนะครับ จากจุดนี้ครับก็มีข้อสังเกตเรื่องของ ระยะเวลาในการทำภารกิจนะครับว่า ในภารกิจลำที่12เนี่ยมัน มีอะไรที่แบบว่ายาวนานมากขึ้นขยายมากขึ้นคือเก่งมากขึ้นกล้าทำมากขึ้นเพราะว่า เราได้ทดลองทำในภารกิจที่แล้วไปแล้วเรื่องของออกนอกดวงจันทร์เนี่ย ในครั้ง Apollo 11นะครับมี ภารกิจอยู่นอกยานเนี่ยแค่2ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย7ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เวลารวมที่อยู่บนผิวดวงจันทร์เนี่ยตั้งแต่ลงจอดเนี่ยนะครับของ Apollo 11นะครับแค่21ชั่วโมงกว่าๆในขณะที่12เนี่ย ใช้เวลาอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยถึง31ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเดินเท้าของนีลอาร์มสตรองเนี่ยแค่250ฟุตจากตัวยานไกลแค่นั้นครับแล้วก็กลับครับแต่ครั้งนี้นะครับ เดินไปเกินกว่าครึ่งไมล์นะรวมทั้งหมดที่เดินไปในนอกยานนะครับเรียกว่า มีการพัฒนาการมากขึ้นมีการ ทำภารกิจที่ใช้เวลาขยายมากขึ้นนะหลังจากที่ทดลองมาแล้วนะครับดังนั้นนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การสำรวจดวงจันทร์ในลำต่อๆไปที่จะยิ่งจะขยายภารกิจออกไปมากขึ้นเดินไกลขึ้นอยู่บนดวงจันทร์นานขึ้นไปอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับในภารกิจ Apollo 13 ครับ